มันหายไปไหนวะแม่ง เพิ่งตามมาติดๆอ่ะ
จริงค่ะ แล้วเงินฉันล่ะคะ ไหนจะเอกสารสำคัญฉันอีก ฉันควรทำยังไงดีคะ
คุณใจเย็นๆก่อนนะ
อือหือ อีตำรวจนี่มันกินชะอมมาเหรอวะ เหม็นขนาดนี้
อีนี่มันตดหรือมันขี้วะ เหม็นชิบหาย
งั้นเราไปตามหามันต่อดีกว่าค่ะ
อ๋อครับไป
แค่เนี้ยเราก็รอดละ <laughs> ไอ้พวกโง่
ตีนใหญ่ มีขนขา กล้ามขาใหญ่ สเปคเร็วว่ะ น้องสาว ทำไมหุ่นแซ่บขนาดเนี้ย ไปไหนอ่ะ อยู่คุยกับพี่ก่อนดี
อ๋อค่ะพี่ พี่อยากได้หนูเหรอคะ งั้นพี่ตามหนูมาเลยนะคะหนูมีที่ค่ะ
โอ๊ย
ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้โง่
แม่งเอ้ยโดนแม่งหลอกจนได้
รวยแล้วกู
เอ้าอีท ไปไหนมาวะเนี่ยตามหาอยู่พอดีเลย
เออ กูไปก่อนนะ กูมีธุระ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรวะ
เฮ้ย ของกูเอาคืนมา
โหแกล้งเล่นนิดๆหน่อยๆเอง เดี๋ยว
อะไรอีก
หัวหน้ารีบตามกลับสถานีเนี่ยไปได้แล้ว ไปดิ
นี่เหรอ ของที่เธอไปช่วยผู้เสียหายได้อะเธอเก่งมาก
อ๋อ ครับ
นี่มันกระเป๋าฉันนี่
เดี๋ยวครับ แล้วผมจะทราบได้ยังไงว่านี่กระเป๋าคุณจริงๆอ่ะ
ใครเนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่ที่ช่วยฉันหายไปไหน
ผู้หญิงคนนี้แหละครับ คือคนร้าย ผู้หญิงคนนี้ ขโมยกระเป๋ามาจากเศรษฐีคนหนึ่งที่เขาลืมไว้
ไม่จริงนะคะ ไม่จริง
คุณเองเหรอ ที่ขโมยกระเป๋าฉันมา โถทำตัวน่าสงสารเนอะให้ฉันพาไปโรงพยาบาล สุดท้าย แกก็ขโมยกระเป๋าฉันมา
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ